หลานของย่าอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินไอศครีม ฉันรู้สุด มันคือไอศครีมทอด เพื่อไอศครีมมีรสชาติที่อร่อย เราต้องสับเป็นชิ้นๆอย่างประณีต อ๋อ มันง่ายมากเลย คุณย่ากับฉันสามารถทำได้เหมือนกัน เย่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 ง่ายเหมือนปอกกล้วย ระวังด้วยสาวน้อย อย่าโยนอาหารในครัวสิ ไม่ดีเลยนะ
Okay.
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อส่งมือสมัครเล่นไปทำงานนะ ไม่ นี่ไม่ดีเลย ฉันจะทำใหม่ดีกว่า เราต้องเทนม
Okay.
แล้วก็ครีมลงไปบนพื้นผิวเรียบๆ จากนั้นก็หั่นผลเบอร์รี่ ทั้งสตรอเบอรี่ จากนั้นก็ใส่นมลงไปเลย ตอนนี้ก็สับทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อมันแข็งตัวแล้ว เราสามารถม้วนมันเข้ามาแบบนี้ได้ ใช่แล้วฉันก็ทำได้เหมือนกัน ตัดแล้วก็ม้วนไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ตอนนี้ฉันใส่มันลงไปในแก้ว แล้วก็ตกแต่ง ฉันจะเพิ่มวิปครีมลงไปด้วย แต่มันดูสิ้นไปหน่อยนะ งั้นตกแต่งด้วยสครีเทลสีรุ้ง แล้วก็ขนมด้วย ใส่ลงไปเลยเพื่อความสวยงามแล้วก็โอริโอ ตอนนี้อยากจะหั่นไอศครีมของฉันเป็นชิ้นๆ
Awesome!
จากนั้นก็ราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วย คุณย่ากำลังทำผิดนะคะ แต่ซอสมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นฉันใส่เยลลี่หมี และตามด้วยผลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ด้วย สุดท้ายโรยด้วย sprinkle โรยลงไปเลย perfect มากเลย
Awesome!
ไม่ได้เรื่องเลย นี่เจนดูและเรียนรู้นะ เธอสามารถตกแต่งไอศครีมด้วยผิวเลมอนได้ รสเปรี้ยวของเลมอนเข้ากันได้ดีกับไอศครีมหวานๆเลยล่ะ และเปลือกมะนาวยังมีประโยชน์ด้วยนะ เอามาตกแต่งได้ไม่เหมือนใคร
Yes!
เติมน้ำแข็งเล็กน้อย แล้วก็ไอศครีมของเราจะได้คืนรูปนานขึ้น และให้เหมือนในการเสิร์ฟเช่นเดียวกับร้านอาหารที่แพงที่สุดเลย ดีใจจัง แล้วก็ใส่น้ำแข็งแห้งไปด้วย เพิ่มควันแล้วก็ครอบฝาไว้ โวล่า เชฟทำออกมาได้สวยงามมากเลยล่ะ วิเศษมาก ใช่แล้วไอศครีมของคุณย่าก็ดูประทับใจเหมือนกันนะ ส่วนของพี่สาวของเรามีของหวานหลายอย่างเลยล่ะ งั้นมาดูกันว่าหนูน้อยเกาหลีจะชอบของใครมากที่สุด หนูอยากกิน ว้าว มีสตรอเบอรี่และก็วิปครีมด้วย อร่อยจังเลย โอ้ อันนี้มีหมอกด้วย อะไรกันเนี่ย ว้าว นี่แหละที่หนูต้องการ คนเยอะมากเลย อ๋อไม่ มันเปรี้ยวมาก อันนี้ดูแปลกจังเลย รสชาติก็ไม่ดีเหมือนกัน
You. No.
หนูเลือกอันนี้ เย้ ฉันชนะ ฉันรู้ว่าน้องสาวต้องการอะไร
Let's go!
คุณย่าคะ ก่อนเลยกำลังหิวนะ หนูอยากกินอมยิ้ม ขอสีสันสดใสเลยนะ เออ ได้เลย อย่างนี้นี่เองย่าเข้าใจแล้ว ย่าเคยทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วล่ะ เราต้องเคี่ยวคาราเมล และเพื่อจะทำมันเราต้องเติมน้ำตาลลงไปในน้ำ ตอนนี้ต้องคนตลอดเวลาเลย เธอรู้สุดเหมือนกันใช่ไหมเอมมา งั้นก็ทำตามย่านะ พวกเขาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่ามีอะไรซับซ้อนนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็คนใช่ไหมล่ะ
Oh.
Awesome!
เราต้องตรวจสอบอุณหภูมิของคาราเมลก่อนเทลงในแม่พิมพ์ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะแตกก็ได้ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราสามารถเทมันลงไปในแม่พิมพ์ได้แล้วล่ะ แล้วก็เพิ่มเฉดสีรุ้งที่กอเลียต้องการ ใช่แล้วคุณย่าดูและเรียนรู้ไว้นะคะ โอ้จริงด้วย กอเลียอยากได้อมยิ้มสีสันสดใส อ่าใช่แล้วย่ามีสีย้อมธรรมชาติด้วยนะ คุณย่าแข็งแรงจังเลยค่ะ ย่าทำได้ทุกอย่างละจ้า ตอนนี้เราสามารถเทลงในแม่พิมพ์กันได้แล้วล่ะ ย่าจะใส่ไม้ลงไปก่อนที่คาราเมลจะแข็งตัวด้วย คาราเมลเริ่มเป็นก้อนแล้ว งั้นเรามาทำอมยิ้มกันเลย โอ้ว้าว ย่าชอบนะเนี่ย ฉันจะบิดคาราเมลให้เป็นเกลียว จากนั้นจะบิดให้เป็นอมยิ้มอันใหญ่ไปเลยล่ะ คอยดู แบบนี้ไง มันออกมาสวยงามมากเลย ว้าว โอ้ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะคาราเมลของฉันมันไหม้หมดเลยอะ หลานย่าเธอนี่ไม่ระวังเลยนะ แล้วจะทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้ว น้องสาวของฉันมีดินน้ำมันอยู่ มันต้องทำได้แน่ๆสีสันสดใสเหมือนกัน งั้นก็เอาออกมาแล้วก็ปั้นกัน ทำให้เหมือนไส้กรอกเลย ปั้นแบบนี้ให้เหมือนเอมม่าที่ทำนะ และฉันได้เอายิ้มใส่ลุงเหมือนกัน มันกินไม่ได้แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ออกมาไม่เลวเลย ทุกคนพร้อมแล้ว แล้วเธอจะเลือกอะไรล่ะกอเลียอมยิ้มจากคุณย่า หรืองานปั้นสวยๆจากพี่สาวล่ะ หรืออมยิ้มจากเชฟ หนูอยากลอง อยากลอง อันนี้
Hmm.
มันดูปกติดี อืมแต่รสชาติแปลกๆอะ
Oh.
งั้นมาลองอันนี้กันเลย แปลกจังทำไมมันมีกลิ่นเหมือนดินน้ำมันของหนูเลยอะงั้นมาลองกัน ใช่ นี่มันคือดินน้ำมันของหนู ใครทำมันพังแบบนี้เนี่ย โอ้สวยจังเลยอะ ทั้งหวาน อร่อย และสวยงามมากเลย หนูเลือกอันนี้แหละ เย้ ฉันทำมันได้ ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด ใช่แล้วมันเป็นจานที่ทำได้ง่ายมากเลย พี่เจนเชฟและคุณย่าจัดการได้แน่ๆ คอยดูนะ ใช่แล้ว ตอนนี้จะหั่นมันฝรั่งเป็นแว่นๆแบบนี้ คอยดูนะ เอ้า หนูไม่มีของแบบนั้นน่ะ ต้องหั่นด้วยอะไรอะ เราต้องคิดอะไรที่ทำแทนได้ละกัน อะไรดีนะ อ่ะใช่แล้วเจอแล้ว หวีของฉัน นั่นฝันร้ายชัดๆเลย แล้วไงอะหนูว่ามันต้องทำเป็นแผ่นสวยๆได้เหมือนกันแหละ ไม่ล่ะเจน ฉันจะทำมันฝรั่งแผ่นสวยๆให้ดู ดูสิ ฉันสั่งอุปกรณ์อะไรมาด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำมันฝรั่งที่ออกมาได้สวยงามเลยล่ะ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็แบบนี้แหละ โอ้เวอร์มาก ของย่าดีกว่าเยอะแบบวิธีดั้งเดิมนะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปในหม้อกันเลย เธอขอมันฝรั่งทอดนะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งทอดแบบนั้นนะส่วนฉันจะทอดมันฝรั่งในหม้อทอดกรอบนะ หม้อทอดกรอบงั้นเหรอ งั้นฉันต้องทำอย่างนั้นไม่เหมือนกัน มันสุกแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปเสิร์ฟอย่างสวยงาม ด้วยผงปาปริก้าแล้วก็เกลือย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน และเคล็ดลับของฉันก็คือซอสมะเขือเทศใส่ลงไปเลย สิ่งที่เธอต้องการก็คือเกลือ เสร็จแล้วกินเลยหลานย่ามันฝรั่งของคุณย่าน่ากินมากเลยล่ะ ของพี่สาวก็ดูดีนะ แต่ของเชฟสิ มันสวยมากเลยล่ะ หนูจะเริ่มจากอันไหนดีอะ แล้วนี่คืออะไร ซอสมะเขือเทศเยอะเกินไปไหมอะเจนต้องเป็นคนทำแน่นอน เพราะเธอชอบซอสมะเขือเทศ ก็โอเคนะ พอกินได้ นี่มันฝรั่งทอดจริงๆงั้นเหรอ อืม ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเลยอะ ว้าว อันนี้ดูเจ๋งมากเลย แต่รสชาติยังอร่อยสุดๆเลย อร่อย หนูเลือกอันนี้ละค่ะ เย้ ฉันชนะ สามสองหนึ่งกระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหมนี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ
Ew.
อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วย เอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่าฉันไม่มีทางเลือกเลยใช่ไหมหรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตาย นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลีย กินสิเออมีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้ว บางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว งั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีก ด้วยวิปครีม และก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อืม อร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่าฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้าอ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลยจูเลียได้ไม่น้อยกว่าแต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็ สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไปมันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะมันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้วแล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋อ อ่ะฮะอ่ะฮะจะหลอกเขาเป็นไงจากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ เออ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะอะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อน่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเอ้ยเปรี้ยว เออ ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว ง่ายมากถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ฉันรับไม่ไหวเออ อย่าถุยนะ แล้วถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วยอีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผลแก้วเดียวไม่พอ ไม่ต้องห่วง เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตานอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย แล้วฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันไม่แบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะอ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้ตกสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้ว มาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย พวกเธอเห็นนี่มะ ไม่มีทาง โว้ว สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลับไป ทั้งหมดนี่จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่า แต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ แต่ทำได้ยังไงอะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยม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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วยฉันกำลังลอยมันไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้ มันได้ผล เย้ จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วย เอมม่า พวกเธอกำลังไปไหนกัน สวยจังเลย สงสัยจังว่าเราอยู่ที่ไหนกันนี่ต้องเป็นขนมสำหรับพวกเราแน่นอน เธอพูดถูก ฉันได้สตรอเบอรี่ล่ะ ว้าว สดจังเลย แน่นอนว่าเธอโชคดี งั้นก็ตาฉันเปิดแล้วล่ะ อมยิ้มน่ารักจังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในอะดูเหมือนว่าจะเป็นแมลงสาบละงั้นก็มาเริ่มเป็นสตรอเบอรี่ของเธอเถอะ ตามนั้นเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอมม่าคงไม่รู้หรอกมั้ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ เอาสตรอเบอรี่ของฉันคืนมานะ ไม่ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนี่ อะไรกันฉันได้แค่ใบเอง สมควรแล้วล่ะมิรันดา นี่มันสตรอเบอรี่ของฉันนะและฉันจะกินมันคนเดียว มันดูน่ากินมากเลย ฉันอยากได้อีก ฉันจะเอาให้หมดเลย อืม อร่อย แล้วทำไมจานของฉันมันว่างเปล่าล่ะ แล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนหมด มิรันดาเป็นเธอใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธนะ เธอต้องโดนเอาคืน อ้าปากซะ แต่ฉันไม่อยากกินมัน เธอต้องกิน เธอนี่ใจร้ายมากเลยเอมม่า เออ แค่ดูขยะแขยงแล้วเธอกินลงไปได้ไง แต่มีแมลงสาบข้างในนะ เอาไม่นะ ฉันลืมไปสนิท แม่จ๋ามันมาอยู่ในปากฉันนะขยะแขยง ดูเหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลย มันกำลังวิ่งมาหาฉันแล้ว ทำยังไงดี นี่เอาไปนะ นี่สำหรับแก อย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก เอมม่า เธอชนะแล้วล่ะ แปลกจัง ไม่เห็นมันเลย มันอยู่ไหน ทำไมเธอถึงโยนมาให้ฉันล่ะ มันกำลังไต่ไปมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไปแล้วล่ะ ไม่เห็นสักที่เลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ แมลงสาบอยู่บนหัวของเธอนะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอมม่า อยู่นิ่งๆนะ ฉันมีรองเท้าใหญ่ๆอยู่ โอ๊ย เจ็บจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะมิแรนดา ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะไม่ได้ผลน่ะ ว้าว จานใหม่ เยี่ยม งั้นฉันขอเปิดนะ มันเจ๋งมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่าง แต่ก่อนอื่นเธอเปิดฝาของเธอก่อนเถอะ มีเยลลี่ลูกตาเยอะเลย เยี่ยมจริงๆ โอ้ใช่ เธอในโชคดีสุดๆ ถึงเวลากินแล้ว จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ บางทีก็จากตาไงล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่า หยุดเล่นได้แล้ว โอ้ไม่เอานะ หยุดทำตัวน่าเบื่อสักทีสิ ว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก อันที่สองนิ่มจัง ฉันรักมันสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะเออไม่มีทางหรอก นี่ก็แทบไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำ เธอนี่ตลกจังเลยเอมม่าเธอมีตาเต็มปากเลย และยังไม่หมดนะโอ้ฉันว่าฉันพลาดไปแล้วล่ะ แล้วมันก็เข้าเธอออก เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โห มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในส้วม ไม่เลวเลย มิรันดาเธอโยนหอกเขาหน้าฉันจังๆเลย ฉันเห็นว่าเธอตื่นเต้นกับอมยิ้มแค่ไหนเป็นโอกาสของฉันแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่านั่นมันจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอเอาห่อออกนะ จะได้กินเร็วๆ อย่ามาหลอกฉัน ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เธอทำให้ฉันลืมโถส้วมไปเลยอะ ว้าว นั่นมันอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น ว้าว ใช่แล้ว ฉันต้องลองเอามิ้มจุ่มดู มันดูน่ากินมากเลย โอ้อร่อยสุดๆ ใช่ น้ำตาลหวานๆกับรสเปรี้ยวๆเข้ากันสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วจนกว่าจะกินหมด ฉันอยากลองบ้างอะ เธออีกแล้วเหรอเอมม่า เธอทำอะไรนะมิรันดาหยุดตีฉันได้แล้วนะ โทษทีฉันไม่ตั้งใจนะ ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะ ฉันไม่ยอมเธอง่ายๆเลย เธอมันขี้แพ้ งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ ขอบคุณฉันรู้ว่าเธอไม่ว่า แฟนต้ารสเบอร์รี่ เจ๋ง ฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย งั้นก็เปิดฝาเร็วเข้า โอ้ไม่นะ ฉันทำเล็บหักเลย น่าสงสารจังมา เดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีประสบการณ์มากในการเปิดฝาน้ำรู้ไหม เห็นไหมมันได้ผลเลย กลิ่นหอมมาก ฉันอยากลองมันด้วยตัวเองล่ะ ไม่มีวัน เอามานะ นี่มันแฟนต้าของฉัน กลิ่นหอมสุดยอดเลย ฉันมั่นใจว่ารสชาติยิ่งดีกว่าอีก เออใช่ นี่มันสุดยอดเลยอะ น่าจะแบ่งฉันบ้างนะ ฉันอุตส่าห์เปิดฝาให้เธอน่ะ ถ้าเธอไม่แบ่งฉันจะเอามากินเองก็ได้ ว้าว สดชื่นจัง รสชาติก็เยี่ยม แล้วหลอดนี้มันจากไหนกัน เอมม่าฝีมือเธออีกแล้วเหรอ แปลกจังทำไมแฟนต้ามันไหลออกมาล่ะ โอ้มิรันดาเป็นไง เป็นไงบ้าง ฉันเหนื่อยกับการแกล้งของเธอแล้วนะ ฉันหวังว่าแฟนต้าทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น โอ้โทษที มันอร่อยมากเลยอะ เธอโยนใส่หน้าฉันเต็มๆเลย หยุดบ่นได้แล้วเปิดจานของเธอสิ มันไม่มีจานอะแปลกจังมีแต่ปุ่มสีแดงต้องทำยังไงเนี่ย ไม่รู้สิ ลองกดมันดูสิ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครอะ ฉันทำงานกับการสร้างอาวุธเคมี ฉันมีอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย ฉันเหรอ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องตัดสินใจนะ นี่เป็นของที่เธอต้องกิน ฉันจะเอาปุ่มไป โอ้ใช่ ฉันลืมไปเลย ตอนนี้เป็นโซนกัมมันตภาพรังสีสูงแล้วล่ะ ไม่ได้น่าเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหม ลาก่อน นี่เป็นลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลย ฝันร้ายสุดๆ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะกินมันได้ไหม มันดูน่ากลัวมาก แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะน้ำมันดีออกจะได้มีประสบการณ์ใหม่กับรสชาติใหม่ๆไงล่ะ ว้าว ใช่แล้ว ฉันไม่เห็นต้องกลัวเลย แล้วทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะ โทษทีนะ แต่ฉันขอปฏิเสธที่จะกินอย่างอื่น เปรี้ยวจัง แต่ฉันก็ชอบมันนะ เออเธอดูแปลกๆนะเธอเปิดการรับรสที่แท้จริงแล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่อะงั้นฉันขอลองบ้างฉันต้องลองมันด้วยตัวเอง อืมเปรี้ยวจี๊ดจริงๆอร่อยด้วย แต่ลูกกวาดของฉันหายไปไหนล่ะมิรันดาฉันบอกแล้วว่าฉันจะกินด้วยตัวเองเอาคืนมันนะ โอ้มันว่างเปล่าแล้วอะ เออฉันชอบมันสุดๆจนหยุดไม่ได้นะตอนนี้ฉันรู้สึกเปรี้ยวปี๊ด ฉันต้องการโล่ด่วน มันเปรี้ยวมากเลยฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันหลบพ้นแล้วสินะ หนึ่งสองสามเธอแล้ว ว้าวลูกกวาดเป๋าแปะแล้วก็น้ำหวานด้วยฉันมีความสุขจังฉันเชื่อแล้วว่าฉันโชคดีว้าวดูเจ๋งมากเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
อะไรกันเนี่ยนั่นมันดูเหมือนโลงศพเล็กๆเลยมันทำให้ฉันกลัว ฉันเดาว่ามีอะไรน่ากลัวข้างในแน่ๆ งั้นฉันเริ่มนะฉันมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยอะ ฉันจะไม่หกสักหยดเลย เรียบร้อยหวานมากจากนั้นก็เปิดถุงลูกกวาดฉันมั่นใจว่ามันต้องชอบมันกับเดิมแน่นอน ว้าวสวยจังเลยไม่อยากเชื่อเลย เอมม่าเลิกจ้องของฉันได้แล้วนี่มันอาหารของฉันนะฉันจะกินเอง โว้กำลังมีพลุอยู่ในปากของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง โอ้ อร่อยจังเลย แต่มันกำลังระเบิดอยู่ในหัวของฉันโอ้พระเจ้าคาดไม่ถึงเลยดูสิเอมม่า ฉันว่าถึงเวลาดับมันแล้วล่ะรอก่อนนะมิรันดาฉันว่าน้ำหวานน่าจะช่วยได้อะ ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอมาได้ถูกเวลาเลยตอนนี้ก็ตาเธอกินแล้วล่ะ เธออย่าพูดถึงมันดีกว่าฉันกลัวฉันกลัวที่จะเปิดกล่องนั่นน่ะ เอาแล้วนะมีควันออกมาด้วย นี่มันอะไรกันฉันไม่เข้าใจเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่ามันคือนาโชสุดเผ็ดละฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยอะ ฝันร้ายชัดๆมันแหลมมากลิ้นของฉันต้องติดไฟแน่ แต่เธอก็ควรกินมันนะไม่ใช่เลีย ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วสิ ตอนนี้มีบางอย่างกำลังออกมาแล้ว ก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟแล้วช่วยด้วยมิรันดา เอาไม่นะไม่เอาอีกแล้วอย่าพ่นมาทางฉันสิ ฉันควบคุมใจไม่ได้แล้วหยุดทีได้โปรด โอ้ฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะอย่างน้อยนี่ก็เป็นข่าวดี มิรันดาเธออยู่ไหนอะ อยู่นี่เธอทำฉันล้มตึงไปเลยเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอก็ด้วยอะ